นี่ค่ะ ก็ใส่ข้าวปุ้นลงไปนะคะ ต่อไปก็จะใส่เป็นผักนะคะ ใส่เป็นผักต้มลงไปกันเลยนะคะ นี่ ต่อไปข้าวหอมก็จะมาใส่ผักสดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เป็นพริกสดนะคะ นี่ ปุ๊บปุ๊บ นี่แกะได้แล้ว ใส่ไปเลยไหม ใส่ไปช้อนหนึ่งนะคะ ใส่ไปเลยช้อนหนึ่ง อู้ น่ากินมากเลย ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะใส่เป็นพริกผง ใส่น้ำตาลก่อนเลยนะ ใส่น้ำตาลก่อนพริกผงนะคะ ใส่ลงไป มัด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 นะคะ อืม ต่อไปใส่ปลาร้าลงไปนะคะ อืม เปิดเปิดเปิดแกะแกะกันก่อนนะคะ นี่ ให้ดูเลย ใส่น้ำตาลเยอะมาก แต่ก็น่ากินนะเนี่ย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อืม แกะได้แล้ว ใส่ลงไปเลยปุ๊บโอ้โห ใส่ที่ท่วมลงไปเลยนะ น่ากินมากเลยค่ะ เอา ใส่พริกผงลงไป ใส่ลงไปเลย ปิดหรือยังนะ คนๆนะคะ คนๆให้เข้ากัน เข้ากัน เข้ากัน คนๆให้เข้ากัน เข้ากัน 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 นี่ผักสดกรอบมากเลยนะคะ ทุกคน ว้าว น่ากินสุดๆเลย จบแล้วค่ะ ใส่ไข่เพิ่มอีก น่ากินเลยนะ ว้าว ว้าว ใส่ไข่
นัวมาก
ใส่ไข่เพิ่ม
นัวจริงบอกเลยอย่าใส่เยอะ
แล้วก็เอา คลุกให้มันเข้ากันนะคะ ชุบชุบ คลุกให้มันเข้ากัน
เยอะพอดี
บ๊ายบายค่ะ
พอดีกิน